ไปหมดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นถามว่า
ครับ
เวลาเราไปจับคนทุจริตหนึ่งคนแล้วเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่เรากำลังสร้างบาปกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ผลกระทบหลายๆส่วนใช่
ซึ่งไอ้คนทำมันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นผลกระทบของใครแต่บาปเหล่านั้น
ครับ
มันมันก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าวันที่เขาได้มา เขาก็ไม่คิดว่าไอ้ลูกคนที่เกิดมามันจะเลวแบบนี้
ครับ
จริงไหมครับ ตอนนี้เราเราคุยตรงนี้ พอพอพูดถึงคำว่า คำว่าพัฒนา พอขึ้นคำว่าพัฒนาเนี่ย
ครับ
เราเอาคำว่าพัฒนามาบวกกับศาสตร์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 แปลว่า
ศาสตร์ครับ
เอาเอาเอาการพัฒนามามาเป็นมาบวกกับคำว่าศาสตร์ มันก็เลยเอาคำว่าพัฒนาศาสตร์เข้ามาใช้ในคำคำหนึ่ง
ครับ
มันต้องเข้าใจก่อนว่าการพัฒนาเนี่ย มันต้องเริ่มจากการพัฒนาคำว่า human ก็คือพัฒนาตนนะครับ
ครับ
การที่เราจะสอนให้เด็กเรียนหนังสือวิธีการพัฒนาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดมันต้องพัฒนาเรื่อง thinking process ขบวนการคิด อาจารย์ผมผมฝากไว้ก่อนเพราะผมเป็นจิตแพทย์ ผมจะรู้ว่า
ครับ
คนน่ะมันคิดยังไง
ได้
ถ้าอาจารย์จะเอาอะไรมาใส่ก็ตาม
ครับ
ผลผลิตที่ได้ออกมา คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี
ครับ
คนที่มีบุคลิกภาพที่ดีก็คือหนึ่งกล้าคิด กล้าทำกล้าตัดสินใจ
ครับ
นะครับ กล้าคิด กล้าทำ แล้วก็กล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นณวันนี้เรายังไม่เคยเจอผู้นำที่มีบุคลิกอย่างนี้สักคนหนึ่งเลย
ครับ
ไม่กล้าคิด คิดก็ไม่กล้าคิด
ครับ
ทำก็ไม่กล้าทำ ให้ตัดสินใจอะไรก็ปล่อยให้เวลามันลอยตัว เพราะฉะนั้นบ้านเมืองที่ท่านเห็นทุกวันนี้มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้อันหนึ่งที่ผมมองว่า
ครับ
ถ้าถ้าถ้าคณะนี้จะเกิดแล้วจะเอาผลผลิต output ไปใช้ อาจารย์จะต้องสร้าง human resource
ถูกต้อง
ได้ระดับหนึ่งก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กที่มาเรียนปีปีหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะไปพัฒนาเรื่องอื่น มาเรียนเรื่องพัฒนาบุคลิกภาพทั้งปวงให้หมดซะก่อน
ครับ
เขาเขาต้องมีconcept thinking process เขาต้องรู้ว่าธรรมชาติจริงๆของมนุษย์มันคืออะไรธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดอาจารย์สอนเรื่องทฤษฎีมัสโล
ครับ
ทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การพัฒนาตรงนั้นพัฒนาจิต มันก็ยังไม่ได้เท่าที่ควร มันต้องพัฒนากายคู่กับจิตไปด้วยเพราะฉะนั้นการ stronger ของของ
ใช่ครับ ถึงจะเกิดปัญญา ครับ
ของของกายเขาเนี่ย นั่นแสดงว่าเขาต้องเรียนรู้ว่ากายเขาจะอยู่ยังไง
ใช่
เพราะถ้าถ้าถ้าพัฒนาตรงนี้ได้ก็ถามว่าเราได้ human resource ถูกไหมครับ
ใช่จะเกิดปัญญาขึ้น
เราก็หยิบไม่ก็คำว่า human resource คือ thinking process thinking process ที่จะประสบความสำเร็จที่สุดคือพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ ตรัสรู้เลย
เออไม่ไม่ไม่รู้ว่าผมจะไม่ไม่บอกผลผลิตตรงนั้นนะแล้วว่า ผมไม่ค่อยคุยเรื่องเรื่องผลที่เขาทำแต่ผมรู้ว่า thinking process เกิดขึ้นจากการคิดแบบปรัชญาของพุทธศาสนาปรัชญาของคนอื่นยังสู้การคิดอย่างปรัชญาของพุทธศาสนาไม่ได้
ใช่
เพราะหลักการของพุทธศาสนาว่าเห็นเหตุรู้ผล
ครับ ครับ
ถ้ากระทำผลจะย่อมรู้เหตุ เพราะฉะนั้นท่านท่านท่านพูดอยู่แค่นี้เอง
อ๋อครับ
ไม่ไม่ได้พูดเรื่องอื่น
ครับ
นะครับ thinking process ของท่านคิดว่าถ้าตราบใดที่เห็นเหตุ
ครับ ครับ
ก็ย่อมรู้ว่าผลมันเกิดขึ้นยังไงแต่ฝรั่งบอกว่าถ้าเกิด
ครับ
input แล้วเกิด output มันต้องเกิด outcome แล้วเกิด impact ฝรั่งมันจะมองสองตัว
ครับ
แต่พุทธเจ้ามองกลีบมาเยอะ
ครับ
มองมองได้โดยโดยละเอียด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กเข้ามาเรียนในคณะพัฒนาศาสตร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เด็กจะต้องทำคือพัฒนาตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
นั่นก็คือทฤษฎีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราเรียกว่า behavior
ใช่ครับ ครับ
therapy เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญณวันนี้เราไม่มี เราไม่ได้ทำ behavior therapy
ครับตรงนี้เดี๋ยวผมแทรก อาจารย์สักนิดหนึ่งครับตรงนี้จะตรงกับท่านอาจารย์วิวัฒน์เมื่อเช้าตรงที่บอกว่าใช้ความคิดกับท่านอาจารย์
พัฒนาความคิดอาจารย์ไงเรื่องพัฒนาตนเอง
วิสิตใช้ความคิดนำความรู้ครับ
ครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดให้อาจารย์ฟัง
ครับ อ๋อ
เนี่ย
นะครับที่อาจารย์พูดมันไม่ใช่ภาษา
เนี่ย
อ๋อโอเค
ของผมเลยมันเป็นภาษา
อ๋อ
language เฉยๆ
อ๋อครับได้
คืออาจารย์จะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้กับกับพวกนักวิชาการอย่างพวกเรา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 ฟังแล้วเราไม่เข้าใจไอ้ไอ้นั่นมันเป็นภาษาเฉยๆถ้าเข้าใจคำว่าภาษาไหมครับ
อ๋อได้ อ๋อครับได้
นักวิชาการเขาจะไม่มอง แต่ทั้งหมดผลิตออกมาจากอย่างที่อาจารย์พูดนะ
ใช่ใช้เอาพุตละครับ
นั่นคือโดยกระบวนการคิด
ครับ
พัฒนากระบวนการคิดคือ thinking process ในกระบวนการคิดที่ดีจะต้องเด็กต้องถูกฝึก
ใช่ครับ ครับ
การฝึกของเขาฝึกให้เขามีวินัย
ครับ
ในการคิดในการพูดในการตัดสินใจอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเรามองออกแล้ว เวลาเราไปแถลงหลักสูตรเราจะรู้ทันที
ใช่ครับ
เราจะรู้ทันทีเลยว่าโอ้วิชานี้เข้าท่านะ
ครับ ใช่
ศักยพัฒนาศาสตร์เริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ
ถามว่าเขาก็ต้องถามอาจารย์ว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยหลังจากจบปีหนึ่ง
ครับ
เรียนไปสองอ่าสองสองคอร์สครึ่งเออหนึ่งคอร์สหนึ่งอ่าสองหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งกับปีหนึ่งและครึ่งปีสองเนี่ยเด็กต้องผ่านเรื่องนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ก่อนที่มันจะไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมจะไปทำเรื่องสังคมจะไปทำเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่
ถ้าตราบใด you thinking process you ยังเละเทะอยู่เนี่ย you คิดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะสอนขบวนการคิดให้เขายังไงเนี่ยเรื่องใหญ่
ใช่
นะฮะเราจะฝึกเขายังไง เด็กจะต้องถูกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไง
ครับ
อันเนี้ยอันนี้เรื่องเรื่องที่ผมบอกนะครับว่าในภาษาวิชาการเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าขบวน thinking process เพื่อปรับเปลี่ยน
ครับ
behavior therapy การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขา
ครับ ครับครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ผมชอบอาจารย์พูดอยู่อันหนึ่งครับว่าการ development ที่ดีต้องดูอดีต
ครับ
ต้องดูอดีต
ครับ
ว่าอดีตมัน change ยังไง
History เดิมใช่ครับ
ณณวันนี้เราเราบอกว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยเราดูสมัย
ครับ
สมัยพ่อพ่อขุนรามคำแหง
ครับ
ถามว่าวันนี้เราเราต่างจากพ่อขุนรามคำแหงไปตรงไหน
ครับ
ถ้าถ้าพูดในเรื่องการเมืองไม่ได้ต่างเลย
ครับ
ไม่มีอะไรต่างไปจากพ่อขุนรามคำแหงเลย
ครับ
อาจารย์ว่าจริงไหมครับ
จริงเพราะว่ามันเป็น pattern เดิม
เพียงเพียงต่างกันแค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
มันยัง pattern เดิม
pattern ทั้งนั้นเลย เพราะว่า
ครับ
หลักการปกครองของสมัยพ่อขุนรามคำแหงก็ใช้ระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ฟังเสียงของคนส่วนใหญ่อยู่เสมอ
ครับ
ให้อิสรภาพและเสรีในการทำการค้า
ครับ
ใครอยากจะไทยใครค้าค้าเลย
Free trade zone
ใครอยากจะทำอะไรทำเลยแล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนในระบอบประชาธิปไตยอยู่กฎเกณฑ์กติกาของตัวเอง
ใช่ เป็นประชาคม ใช่ครับ
นั่นเขาใช้ธรรมาธิปไตย
ครับ
ธรรมาธิปไตยในทุกคนไปตีความว่าเป็นธรรมะไม่ใช่
ครับไม่ใช่
ธรรมาธิปไตยคือธรรมชาติของการอยู่ร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ต่างหากว่าเราก็บอกว่าเราก็ไปหยิบประวัติศาสตร์ในเชิงในเชิงการปกครองมาให้ดูว่า
ครับ
มัน develop หรือเปล่า มันเปลี่ยนแปลงอะไรไป
ครับ
แล้วเราก็ไปบอกดูว่าถ้าเรียนอันนี้เขาพัฒนายังไง
ครับ
อาจารย์มองภาพออกใช่ไหมครับ พัฒนาการยังไงต่อไปก็ไปดูเรื่องของความแตกต่าง
ใช่
ว่าความแตกต่างระหว่างทรงที่มาจากประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กพอพอเด็กเขาคิด thinking process เป็นเขาก็จะมองออก
ครับ
เห็นไหมเขาคิดเป็นแล้วเขาคิดเหตุเหตุผลเขาคิดอย่างเนี้ยเออมันมี
ใช่ ครับ
input เข้ามายังไง process ของมันเป็นยังไง process การคิดใช้ปรัชญาใครมาคิด
ครับ
อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ
ถ้าถ้าเราใช้บอกว่าหลักสูตรของเราใช้ปรัชญาพุทธศาสนานำขบวนการคิดเราจะใช้ปรัชญาพุทธศาสนานำ
ครับ ครับ
ปรัชญาของพุทธศาสนาคือปรัชญาแห่งการวิจัยนะ
ใช่ครับ ในการด้านภูมิศาสตร์
research นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าให้เราค้นหาตัวเราเองโดยการ research นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเองท่านไม่ได้ให้ไปหาที่อื่น
ครับ
และท่านบอกว่าถ้าหาตัวเองเจอก็จะหาคนทั้งโลกเจอ
ใช่
เพราะว่ามนุษย์มันไม่ได้แตกต่างกันถูกไหมครับไม้ก็มีเหมือนกันจิตใจก็มีเหมือนกันที่มันต่างกันตรงที่มันคิดที่มุมมองที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเราบอกว่าเราพัฒนาเขาตรงนี้ได้ โอเคจบ เราพัฒนาเขาได้ละ
ก็จะลดความขัดแย้งได้ครับ
อ่าเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องตัดสินด้วยตัวเขาเองว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นนะวันนี้เขาจะต้องตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ยังไงกับสังคมที่มันเปลี่ยนแปลง
ครับ ใช่ครับ
อย่างเราไปบอกว่ามันมี iPad ไอ้นู่นผมว่าไม่ใช่ เด็กบางคนไม่มอง
ครับ
iPad ด้วยซ้ำ
ครับ
แต่เด็กที่มันไม่มี thinking process มันไม่มีขบวนการคิดต่างหากที่มันเลือก iPad
นั่นคือสาเหตุ
คนฉลาดกับคนโง่มันไม่มันต่างกัน
เห็นไม่มีการเสริมความคิดให้เด็กครับ
อ่าแต่ถามว่าถ้าเกิดผมจบเอาเด็กเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เรา recruit เด็กออกไปแล้วเนี่ยเด็กถามว่าเห็น
ครับ
iPad เด็กบอกว่ามีความจำเป็นที่ user
ครับ
how how
ครับ
how เมื่อไหร่
ครับ
เขาจะเขาจะรู้ว่าขบวนของการคิดเนี่ย time มีประโยชน์
ใช่
เงื่อนไขของเวลามันมีประโยชน์เขาจะต้องตัดสินใจว่าแต่ถ้าเราบอกว่าเราต่อต้าน
ใช่ ครับ
iPad iPhone หมด
ครับ
ถึงเวลาจำเป็นมันต้องใช้ iPad iPhone เราบอกเฮ้ยคุณไม่เรียนรู้อะไรมามั่งเลยเหรอ
อืมใช่ อ่าใช่ครับ
แต่เขาถามว่า user อยู่จะใช้มันเมื่อไหร่นี่ต่างหากเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ต้องเสริมให้เขาครับ
เออ